สิพอมีบ้างอยู่บ่รุ่นน้องกะจักเป็นลอใจน้องเกินคิดแอยากเบาออกไปเผยใจว่าฮักน้องแฮงแต่ติดที่ตรงตำแหน่งโอ้ขอเบาบอกเลย ญาติเด้ ญาติตีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าฮักเขา ญาติจากเขาเบาเปลี่ยไปขึ้นขาดดานโน บ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยญาติน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเขา กะใจมันหัก สิหักใจจังใดใจ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่หักแบ่งสายแน่นแต่เขาให้โชคเข้าข้างสาวเขาได้แฟนผู้เบาซ้ำหน่อยแน่แม่ สาธุ ได้อีหลีได้แม่ หวังว่าจะถึงอกถึงใจหลายๆคนนะคะ พร้อมกันค่ะ ญาติเอญาติว่าเอ้ยนี่เท่า
นะครับผมสวัสดีครับนะครับสวัสดี พี่น้อง สมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงนะครับพี่น้องที่ กำลังติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองจากทางเพจร้านคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะครับสายตรง add ไลน์เบอร์เดียวพี่น้องครับ 06305-64876 นะครับระบบการชำระเงินมีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบชำระแบบปลายทางนะครับเลือกชำระได้เลยสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ 06305-64876 นะครับมือ 2 สภาพสวย Power Amp นะครับจากแบรนด์ NTS รุ่น T 1000 นะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับเทอร์ลอย นะครับงานดีมากครับผม NTS นะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นตระกูล T นะครับตัวนี้คาปา 8 ลูกนะครับTR ฝั่งละ 5 คู่ นะครับ การใช้งานนะครับผมแนะนำที่ 15 นิ้วนะครับข้างละ 2-3 ดอกเล่นได้เลยตัวนี้นะครับ18 นิ้วนะครับข้างละ 1 ดอกแน่นๆเลยนะครับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับไอตัวนี้มันจะเป็นออกสี เขาเรียกว่าสีเทาเข้มๆเนาะนะครับเพราะว่าจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นตระกูล T นี่นะครับสวยๆนะครับ15 นิ้วข้างละ 2-3 ดอกเล่นได้ นะครับสบายๆเลยนะครับขับกลางก็ใสดีนะครับถ้าเบสก็แนะนำข้างละ2พอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ 15 นิ้วนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ งานยังสวยๆ คาปาไม่บวมนะครับ นี่นะครับ คาปายังเนียบๆเลยนะครับ เนียบๆสวยๆเลยแหละนะครับ เคสแข็งแรงนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ฝั่งละ 2 ตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ ท่านไหนสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าด้วยดีเสมอมานะครับ ใครที่อยากจะขายเครื่องเสียงเลิกกิจการนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็เดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าปกนะครับ ก็แอดไลน์แล้วก็ส่งรายละเอียดมาได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูซิงค์ก่อนพี่น้อง ซิงค์หนามากนะครับตัวนี้นะครับ ระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ 4,900 บาท รับเองที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ใครให้ส่งก็บวกค่าส่ง 250 บาทนะครับ คุ้มๆเลย ขอบคุณและสวัสดีครับ